ที่มีคนส่งของ
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
ผมนึกว่ามันจะจบแล้วเรื่องส่งของสรุปมันยังไม่จบเพราะว่าล่าสุดเราไปถ่ายรายการกับพี่หมอปลา หมอปลาบอกว่ามันอยู่ในตัวแล้วอ่ะ ก็เครียดอยู่
แต่ว่าเราก็เชื่อเรื่องคนเล่นของนี้ใช่ไหมคะเก่ง เราเชื่อเรื่องคนทำ
ผมเลิกผมไม่เครียดผมไม่เชื่อแล้วตอนแรกอ่ะแล้วเขาก็ให้ผมนั่งยืดขาแล้วแกก็จับหัวแล้วมันก็ชาเท้าพี่เคยดูไหมหมอปลา
เคยดูค่ะ
แล้วมันชาเท้าจริงๆอ่ะเพราะว่า
หมอปลาไม่ใช่หมอปลา
หมอปลานะหมอปลาทุบศาลอ่ะ
ค่ะ
หมอปลาทุบศาลอ่ะแล้วผมแบบเอาแล้วโดนแล้วแล้วก็สรุปจริงๆด้วยเขาก็ให้ผมอ่ะกลับไปเอาของมาตอนนี้เอาของมาแล้ว เอาไปไว้ที่อาจารย์เชียงแล้วก็เดี๋ยวทางทีมงานจะเข้าไปเอา ไม่เกินวันที่13เดี๋ยวจะรีบแก้ของกันครับ
ตอนแรกที่เราโพสแล้วเราบอกว่าถ้าใครมีคนส่งมาช่วยบอกหน่อยว่าใครจะได้รู้ว่าก็ยังไม่มีใครส่งมานะคะ
พี่สรุปเหมือนไม่ใช่เจ้า ไม่ใช่มีคนชื่อนั้น
อ้าวเหรอ
เป็นคนชื่อใกล้เคียงก็ไม่มีชื่อใกล้เคียงก็ไม่มี
ก็ยังไม่รู้ว่าใครส่งมา
อะไรในกล่อง
และ ของที่หมอปลานะของที่หมอปลารู้สึกว่ามันน่ากลัวที่สุด คือเหรียญโปรยทาน พี่ฟังเคสนี้น่ากลัวมากเพูดแล้วใจสั่นเลย เขาบอกว่าเขาเคยไปแก้เคสหนึ่งเหรียญโปรยทานให้มา4 บาทตาย4 ศพ คือเขาเหมือนกับเหรียญบาทอะซื้อชีวิตของคนที่รับแบบเนี้ยพูดแล้วก็ตกใจอะก็เลยแบบ
แล้วเราได้มากี่เหรียญ
ไม่ได้แกะดูครับผมทิ้งเลยไงเขาก็เลยให้รีบไปเก็บมาที่มันยังอยู่เนี่ยเดี๋ยวต้องรีบกลับไปแก้ครับ
ณตอนนี้ในตัวเราที่เรา
พอจะทราบเหตุผลไหมคะว่าทำไมเขาถึงทำกับเรา
ผมว่าเขาจะลองของด้วยแหละเพราะว่าเขาไม่ได้ส่งหาเก่งโดยตรงเขาส่งไปหาจันเชียงที่เรือนพระเนาะดังนั้นเขารู้อยู่แล้วว่าครูบาอาจารย์เราเป็นใครอ่ะ
แล้วก็ระบุชื่อเรา
ผมก็เลยว่า
แต่เขาจะ
ใช่ไหม
ระบุชื่อเราแล้ว
ส่งที่อาจารย์เชียร์แต่ระบุชื่อเรา
ใช่แล้วส่งไปที่เรือนพระปานวิทย์แต่จากแฟนคลับเก่งฝากส่งให้เก่ง สำหรับเก่งอ่ะเก่งรู้สึกว่าเคสเนี้ย ถ้าเป็นความรักก็ส่วนความรักแต่ถ้าไม่ใช่ความรักส่วนรองของอะคิดว่ามันน่าจะเพราะเจาะจงถึงครูบาอาจารย์อ่ะผมว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องการลองของกัน
ณตอนนี้มันมีอะไรในตัวเราที่รู้สึกผิดแปลกไปหรือคนรอบข้างรู้สึก
ผมยัง อ๋อสำหรับผมใช่ไหมครับ ตั้งแต่วันที่ผมเอาของไปเปิดของผมยังไม่หายไม่สบายเลยเนี่ย
มีอาการยังไงบ้าง
ก็เลยผมป่วยเลย
ตั้งแต่ได้รับของมา
เป็นเดือนแล้วยัง
อ๋อยังครับยัง
อาจารย์เชียงว่าไง
ได้ไปหาหมอบ้าง
ไปครับก็ทานยาปกติก็ยังไม่หายนะแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะอากาศมากกว่าคิดไปเองแหละไม่มีอะไรหรอก
แล้วมีแบบสัมผัสได้พลังงานอะไรบางอย่าง
มีบ้างฮะก่อนหน้าจะเปิดกล่องอ่ะมีก่อนหน้าจะเปิดกล่องเคยพูดกับผู้จัดการว่าเหมือนจะโดนของพูดเล่นๆแต่ไม่คิดว่าพอท้ายที่สุดเปิดกล่องแล้วไม่จะเจอจริงๆเลย
จริงๆหมอปลาเขาบอกเราว่าอะไรที่มันอยู่ในตัวเราเพราะบางคนเขาก็อาเจียนออกมาเป็นเส้นผมหรือเป็นต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าผี เขาบอกว่าผีแล้วเขาก็บอกว่า ทีมงานเขาถามหมอปลาว่าแรงไหมเคสนี้เขาบอกว่าแรง
ก็แปลว่าสิ่งที่เขาเห็นคือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำเสน่ห์หรือว่าทำให้มาหลงรักแต่เป็นการทำให้เราเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ายังไม่รู้เขาต้องเห็นของก่อนตอนนี้ของยังไม่ได้อยู่กับหมอปลา
ตอนนี้กังวลไหมฮะ
กังวลพี่ คือตอนนี้มีหลายหมอมากทุกทีนะในชีวิตเนี่ยคือคนดาราคนอื่นรู้เพื่อนดาราเยอะนี่รู้จักหมอดูเยอะมากหมอปลาอาจารย์เชียงหมอปลายทุกคนแบบรู้จักกันหมดอ่ะแล้วทุกคนให้คำปรึกษาแบบที่หลากหลายแตกต่างกันอะไรแบบเนี้ย
แต่ทุกคนยืนยันว่ามันไม่ใช่ของ
มีอ่ะพี่ริวบอกว่าไม่มีอะไรอาจารย์เชียงบอกว่าไม่มีอะไรหมอปลาติดแค่ตัวเหรียญโปรยทานหมอปลายติดที่เสื้อสีขาวจุด3จุด คือแต่ละคนมีความเชื่อที่แตกต่างกันไงใช่ไหมแต่ท้ายที่สุดสำหรับเก่งแก้ไปก่อน ถูกไหมแก้ไปก่อนเพื่อความสบายใจ เพราะส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราเชื่อเรื่องครูบาอาจารย์ที่ปกป้องเราอ่ะ ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับแต่ถ้าผมเป็นอะไรไปปลดอย่าลืมนะครับว่าเรา <laughs> ครับผมครับ